สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้อยๆสวนน้อยร้อยอย่าง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมะเขือชนิดหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับ นั่นก็คือมะเขือตอแหลนะครับ ผมได้ยินชื่อครั้งแรกเนี่ยครับก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับ ไม่คิดว่ามันจะเป็นชื่อมะเขือนะครับ ทุกคน เนี่ยครับลักษณะเขาจะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ที่ผมเคยปลูกมะเขือตอแหลนะครับ จะเป็น สองแบบนะครับ ที่ผมเคยปลูกนะครับ จะเป็นเนี่ยครับที่ทุกคนเห็นอยู่ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ลูกของเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับ แต่อันนี้เขาจะเป็นออกสีเขียวนะครับ สีเขียวอ่อนนะครับ แต่ต้นก็จะเล็กๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับลักษณะดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ มะเขือชนิดนี้นะครับ จะต้นเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นพุ่มนะครับ ทุกคน ต้นเล็กๆเป็นพุ่ม แล้วก็ออกลูกดกนะครับ ลูกของเขาก็จะ ไม่โตมากนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ ลูกโตสุดหน้าก็จะ ประมาณเหรียญบาทเนี่ยนะครับ แต่มะเขือแบบนี้นะครับ ก็จะกรอบนะครับ กรอบ กรอบทั้งสองแบบนะครับ ที่ผมเคยปลูกนะครับ แบบ แบบ ลูกสีขาว แล้วก็ลูกสีเขียวนะครับ เขาจะกรอบนะครับ ลูกเขาก็จะเล็กๆนะครับ เหมือนมะเขือพวงนะครับ นี่ครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่านะครับ การดูแลมะเขือเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าใบเขาดกเกินไปนะครับ ปกคลุมจนเกินไปนะครับ เราก็เก็บใบเขาออกได้นะครับ ให้เขาโดนแสงแดดบ้างนะครับ นี่ครับ ให้เขาโล่งๆนะครับ เราก็เลือกเด่นไปไม่สวยนะครับ ออก นี่ครับ ลูกเขาก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถทานได้หนึ่งคำหนึ่งคำนะครับ อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับทุกคน สาเหตุที่เขาเรียกมะเขือตอแหลน่าจะมาจากแบบต้นเล็กๆอยู่เลยนะครับ บางทีเราเพิ่งปลูกนะครับ แล้วก็เขาก็ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกแล้วก็มีลูกแล้วนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นที่มาของมะเขือตอแหลนะครับ ก็คือยังเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็ มีลูกแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้แวะให้ดูนะครับ แคพันเตี้ยนะครับ ดูดิครับทุกคน สูงกว่าพื้นดิน นิดเดียวนะครับ ก็มีดอกแล้วนะครับ ออกดอกให้กินแล้วนะครับ มีสองต้นนะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง เป็นแคพันเตี้ยเหมือนกันนะครับ เป็นแคพันเตี้ยดอกสีขาว นี่ครับ อันนี้ขึ้นกับกิ่งนะครับ ผมเทียบกับมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศที่ยังเล็กๆอยู่นะครับ ขนาดของมะเขือตอแหลนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็พาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ